ถ้าพูดถึงคำว่าปรากฏการณ์หรือคำว่าพรสวรรค์ ผมเชื่อว่าทุกวงการดนตรีต้องมีคนหนึ่งคนที่ก้าวขึ้นมาและสร้างผลงานจนเราไม่มีวันลืม แต่ถ้าในวงการฮิปฮอปชื่อที่หลายคนนึกถึงเป็นอันดับแรกต้องมีชื่อของ Kanye West ผุดขึ้นมาอย่างแน่นอน เพราะเขาคือศิลปินที่ได้รับการยอมรับในทุกด้านทั้งดนตรีแฟชั่น และการใช้ชีวิตอย่างสุดโต่ง แม้ว่าในช่วงหลังๆ เขาจะมีข่าวเสียหายๆหรือพฤติกรรมที่ทำให้หลายคนตั้งคำถาม แต่ถ้าตัดเรื่องนิสัยส่วนตัวและข่าวด้านลบออกไป สิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้คือพรสวรรค์และอิทธิพลของเขาในโลกของฮิปฮอป เด็กชายจากชิคาโกหนึ่งในศิลปินที่ทรงอิทธิพลที่สุดแห่งยุค ชื่อของเขาคือ Kanye West
Everybody want to know what I would do if I didn't win. I guess we'll never know.
Kanye West หรือชื่อจริงคานเยโอมาลีเวสเกิดเมื่อวันที่ 8 มิถุนายน ปี 1977 ที่เมืองแอตแลนตา รัฐจอร์เจีย ซึ่งคำว่าคานเยมีความหมายว่าคนเดียวในภาษาเอธิโอเปีย ซึ่งสะท้อนความพิเศษของเขาในฐานะลูกชายคนเดียวของครอบครัว โดยภูมิหลังของครอบครัวคานเยนั้นน่าทึ่งมาก แม่ของเขาดอนด้าเวสเป็นครูภาษาอังกฤษที่มหาวิทยาลัยชิคาโก ส่วนพ่อของเขาเลเวสเคยเป็นอดีตสมาชิกพรรคเสรีแบล็กแพนเทอร์พรรคที่เคลื่อนไหวเกี่ยวกับสิทธิคนผิวดำในอเมริกา และเป็นหนึ่งในผู้สื่อข่าวผิวดำคนแรกของ The Atlanta Journal Constitution แม้ว่าทุกอย่างจะดูลงตัว แต่ชีวิตในวัยเด็กของคานเยเริ่มต้นได้ไม่ดีมากนัก เพราะเมื่อเขาอายุได้ 3 ขวบ พ่อกับแม่ของเขาต้องหย่าร้างกัน ทำให้คานเยต้องย้ายไปอาศัยกับแม่ที่ชิคาโก และได้เข้าเรียนที่ Polaris School ในโอ๊กแลนด์รัฐอิลลินอยส์ซึ่งสำหรับคานเย ดอนด้าเวสถือเป็นทุกอย่างในชีวิตในวัยเด็ก คานเยเคยเล่าว่าแม่ของผมต้องทำงานหนักทุกวันเพื่อให้ผมไม่ต้องออกไปใช้ชีวิตแบบลำบาก หรือเข้าไปในสิ่งแวดล้อมที่อันตราย เขาถูกเลี้ยงดูมาอย่างสบาย ได้รับการศึกษาอย่างครบถ้วน ต่างจากวัยเด็กของแรปเปอร์คนอื่นๆ ซึ่งเขาก็ยอมรับเรื่องนี้แบบตรงๆ และบอกว่าแม่คือฮีโร่ในวัยเด็ก จุดเปลี่ยนแรกของ Kanye West เกิดขึ้นเมื่อเขาอายุได้ 20 ปี ตัดสินใจลาออกจากมหาวิทยาลัย โดยสิ่งที่เขาเรียนในมหาวิทยาลัยก่อนจะลาออกก็คือการเรียนวาดภาพ นั่นจึงไม่แปลกที่เราจะเห็นคานเยมีความสามารถด้านศิลปะจากปกอัลบั้มหรือการออกแบบแฟชั่นต่างๆ ที่เราเห็นกันในเวลาต่อมา สิ่งที่น่าสนใจของเขาคือเหตุผลในการตัดสินใจลาออก คานเย่เคยให้เหตุผลว่าการนั่งเรียนในชั้นเรียนทำให้เขาพลาดสิ่งที่อยากทำจริงๆ นั่นคือการทำบีทและการเขียนเพลง ยิ่งเขาเริ่มโตความหลงใหลในเสียงของดนตรีมันก็ยิ่งมากขึ้น ซึ่งการตัดสินใจนี้ทำให้ดอนด้าแม่ของเขาไม่พอใจเป็นอย่างมาก แต่เมื่อเวลาผ่านไปเธอเริ่มยอมรับเมื่อเห็นความสามารถและการพิสูจน์ตัวตนของคานเย ซึ่งในภายหลังเมื่อเขาถูกเชิญให้ไปบรรยายกับนักเรียน คานเยจะพูดล้อเล่นเรื่องการลาออกและแนะนำให้นักเรียนที่ฟังเขาบรรยายว่า อย่าทำตามและเขายังเชื่อว่าการเรียนช่วยสร้างโอกาสและความสำเร็จได้ในอนาคต หลังจากลาออกจากมหาวิทยาลัย เขาได้ตัดสินใจย้ายไปที่นิวยอร์กและเริ่มต้นอาชีพกับการเป็นโปรดิวเซอร์ให้กับศิลปินมากมาย หนึ่งในนั้นคือการเริ่มทำงานกับ Roc-A-Fella Records ซึ่งเป็นค่ายเพลงที่มีศิลปินชื่อดังอย่าง Jay-Z อยู่ในสังกัด และในปี 2001 คานเยได้ร่วมงานกับ Jay-Z ในอัลบั้ม The Blueprints โดยเขาเป็นโปรดิวเซอร์หลักในเพลง Izzo ซึ่งเป็นเพลงที่ช่วยยกระดับชื่อเสียงของคานเยในฐานะโปรดิวเซอร์และทำให้ Jay-Z กลับมามีเพลงฮิตอีกครั้ง แต่ในขณะเดียวกันแม้เขาจะเริ่มมีชื่อเสียงในฐานะโปรดิวเซอร์ แต่สิ่งที่คานเยอยากทำจริงๆ คือการแรปมากกว่าแค่ทำ beat เขาจึงส่ง demo ไปให้หลายๆ ค่ายเพลงเพื่อให้ได้เซ็นสัญญา แต่ผลกลับไม่เป็นแบบที่คิด ซึ่งปัญหาหลักของคานเยก็คือการมีภาพลักษณ์และพื้นหลังที่มาจากครอบครัวชนชั้นกลาง มีการศึกษาและไม่ใช่street rapper แบบที่วงการฮิปฮอปนั้นกำลังนิยม ซึ่งถ้าเราย้อนกลับไปในยุคนั้น ศิลปินที่มีชื่อเสียงล้วนแต่มีภาพลักษณ์street rapper กันทั้งนั้น ตัวอย่างเช่น Lil Wayne 50 Cent Eminem และ Nelly และเมื่อโดนปฏิเสธ คานเยไม่ยอมแพ้และได้เริ่มสร้าง sound และ flow ที่แตกต่างจากศิลปินคนอื่นเพื่อให้ได้โดดเด่นกว่าใครในวงการ เขาเลือกใช้soul sample และ story แบบเฉพาะตัวในการเล่าเรื่อง แต่ความโชคร้ายของเขายังไม่จบแค่นั้น เพราะในปี 2002 คานเยได้ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ทำให้กรามของเขาแตก 2 สัปดาห์หลังจากเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล เขาออกมาพร้อมกับอัดเพลง Thought the Wire โดยที่กรามของเขายังหักอยู่ ซึ่งเพลงนี้ถูกรวมใน mixtape เปิดตัวที่ชื่อ West Get Well Soon ซึ่ง mixtape นี้เองที่ทำให้เขาได้เซ็นสัญญากับค่าย Roc-A-Fella ในฐานะศิลปิน ซึ่งเป็นคนที่สนใจเป็นอย่างมากก็คือ Damon Dash และ Jay-Z โดยมีการมอบสร้อยคอ Roc-A-Fella ให้กับคานเย ซึ่งถือเป็นสัญลักษณ์ของการเป็นส่วนหนึ่งของค่าย และในฐานะศิลปินเดี่ยว คานเยประกาศว่าเขากำลังทำอัลบั้มแรกในชื่อ The College Dropout ซึ่งมีธีมโดยรวมของอัลบั้มก็คือการตัดสินใจด้วยตัวเอง อย่าปล่อยให้สังคมบอกว่านี่คือสิ่งที่คุณควรทำ และอัลบั้มนี้เองที่ทำให้คานเยโด่งดังในวงกว้างที่ไม่ใช่แค่ในฐานะโปรดิวเซอร์เพียงอย่างเดียว โดยเพลงในอัลบั้มนี้ที่เรารู้จักกันและฮิตติดหูก็คือ All Fall Down Thought the War ที่นำมากลับมาทำใหม่ Two Words และ Family Business ถึงแม้จะเป็นอัลบั้มแรก แต่ก็เป็นอัลบั้มที่ได้รับคำชมอย่างมากจากนักวิจารณ์ ยอดขายได้หลายล้านแผ่น และยังชนะแกรมมี่อวอร์ดสาขา Best Rap Album ครั้งแรกในชีวิตของเขาอีกด้วย จากนั้นในปี 2005 อัลบั้มที่ 2 ของ Kanye West Late Registration ผลงานการร่วมงานกับโปรดิวเซอร์อย่างจอห์นไบรอันทำให้ sound มีความแตกต่างจากฮิปฮอปทั่วไป โดยอัลบั้มนี้ก็มีเพลงฮิตอย่าง Gold Digger ที่ร่วมงานกับเจมี่ฟ็อกซ์ Diamond from Sierra Leone ที่พูดถึงประเด็นเกี่ยวกับการทำเหมืองเพชรและสงครามในแอฟริกา ซึ่งอัลบั้มนี้ก็ได้รับคำวิจารณ์แง่บวก และได้รับรางวัลแกรมมี่อวอร์ดอย่างเช่นเคย ในช่วงเวลานั้นเองคานเยได้เริ่มขยับเข้าสู่วงการแฟชั่นและดีไซน์ ในช่วงหลังอัลบั้ม Late Registration และการเริ่มทำงานกับ Nike และ Adidas ซึ่งในภายหลังการร่วมงานกับ Adidas เราจะได้เห็นรองเท้าสุดไอคอนิกที่มีชื่อว่า Yeezy ในปี 2007 อัลบั้มที่ 3 Graduation อัลบั้มที่เป็นสัญลักษณ์แห่งการยืนยันความสำเร็จในฐานะศิลปินระดับโลก โดยในตอนนั้นอัลบั้มนี้ออกพร้อมกับอัลบั้มของ 50 Cent ที่ชื่อ Curtis ซึ่งได้สร้างสงครามชาร์ตและผลก็คืออัลบั้ม Graduation ของ Kanye West ชนะอัลบั้ม 50 Cent อย่างขาดลอย โดยอัลบั้มนี้เองที่มีเพลงฮิตที่ยังคงฮิตมาจนถึงทุกวันนี้อย่างเพลง Stronger โดยได้รับคำชมเรื่องการใช้ sound อิเล็กทรอนิกส์ผสมกับ sound ฮิปฮอปได้อย่างลงตัว หลังจากอัลบั้ม Graduation คานเยต้องเผชิญกับเหตุการณ์สะเทือนใจหลายอย่าง หนึ่งในนั้นคือการสูญเสียคุณแม่สุดที่รักที่เป็นทุกอย่างของเขา ดอนด้าเวส เหตุการณ์นี้ทำให้เขาอยู่ในสภาวะโศกเศร้าและโดดเดี่ยวและต้องการถ่ายทอดอารมณ์เหล่านี้ผ่านเพลง จึงเป็นแรงบันดาลใจให้กับอัลบั้ม 808 and Heartbreak ในปี 2008 การสร้างสรรค์เพลงโดยการเลือกใช้เครื่องดนตรีอิเล็กทรอนิกส์ที่ชื่อ Roland TR 808 ซึ่งใช้เป็นแกนหลักและเป็นที่มาของชื่ออัลบั้ม อีกทั้งอัลบั้มนี้ยังนำเทคนิคออโตจูนมาปรับเสียงร้องเพื่อถ่ายทอดเล่าเรื่องส่วนตัว จนกลายเป็นจุดเด่นที่แตกต่างจากอัลบั้มที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ โดยอัลบั้มนี้ก็มีเพลงฮิตในอัลบั้มอย่าง Love Lockdown ที่ถ่ายทอดอารมณ์ความเหงาและความรัก Heartless เพลงฮิตติดชาร์ตที่ถ่ายทอดถึงความเจ็บปวด และ Paranoid กับการถ่ายทอดความรู้สึกต่อการต่อสู้กับความไม่มั่นคงทางอารมณ์ และในอัลบั้มนี้เองที่ส่งต่อแรงบันดาลใจทางดนตรีให้กับศิลปินรุ่นใหม่เช่น Drake Travis Scott และ The Weeknd ที่ใช้ออโตจูนในการเน้นอารมณ์ให้เพลงมีความลึกซึ้งมากขึ้น แม้จะมีเสียงวิจารณ์ว่าห่างจากฮิปฮอปแบบ original แต่เสียงวิจารณ์โดยรวมยังคงยกย่องว่า Kanye West กล้าหาญที่เล่าเรื่องความเจ็บปวดจากจิตใจ และสร้างสรรค์สิ่งต่างๆออกมาเป็นเพลง
Thank you so much for giving me a chance to win a VMA award.
Yo, Taylor, I'm really happy for you. I'm gonna let you finish. But Beyonce had one of the best videos of all time.
ปี 2009 เหตุการณ์สุดช็อกของโลกดนตรีก็เกิดขึ้น เมื่อ Kanye West อยู่ดีๆก็ขึ้นไปขัดจังหวะ Taylor Swift บนเวทีขณะกำลังรับรางวัลในงาน MTV ซึ่งหลังจากเหตุการณ์นี้เขาได้กลายเป็นชายที่ไม่มีมารยาทที่สุดในอเมริกา และได้โดนกระแสลบอย่างหนักเกี่ยวกับการกระทำดังกล่าว เพราะถึงแม้เขาจะมีชื่อเสียงโด่งดัง แต่คนก็ไม่เข้าใจรวมถึงตัวผมเองด้วยว่าเขาทำไปเพื่ออะไร กระแสที่ถาโถมหาคานเยเขาถึงขั้นเก็บตัวขั้นสุด โดยมีข่าวรายงานว่าเขาต้องไปอยู่ที่สกอตแลนด์ในช่วงเวลาหนึ่ง เพื่อหนีจากกระแสลบและฟื้นฟูสภาพจิตใจ แต่สิ่งหนึ่งที่คานเยต้องการคือการทำอัลบั้มที่สมบูรณ์แบบเพื่อตอบโต้คำวิจารณ์ต่างๆ และการกลับมาพิสูจน์ตัวเองอีกครั้ง โดยคอนเซปต์ของอัลบั้มนี้คือ การรวมทุกอย่างที่เป็นคานเยทั้งสไตล์ใหม่ๆ เนื้อหาแฟชั่น และการทำงานร่วมกับศิลปินโปรดิวเซอร์ในหลากหลายแนว เขาเขียนเพลงซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทดสอบหลายเวอร์ชั่นของแต่ละเพลง เน้นรายละเอียดทุกองค์ประกอบและเก็บรายละเอียดของเสียงและ layer อย่างตั้งใจ ซึ่งอัลบั้มนี้เองก็เป็นหนึ่งในอัลบั้มสุดโปรดของผมอีกหนึ่งอัลบั้มกับเพลงฮิตอย่าง Power ซาวแกรนที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับอำนาจ All of the Light การผสมผสานลูกเล่นของซาวในหลายๆด้าน Runaway เพลงความยาวเต็ม 9 นาทีที่แสดงถึงความขัดแย้งในตัวเองและความผิดพลาด และสุดท้าย Monster ที่มีการร่วมงานกับ Jay-Z Nicki Minaj Rick Ross และ Bon Iver ซึ่งนอกจากเรื่องของเสียงเพลงแล้วนั้น อัลบั้มนี้ก็มีภาพจำด้านศิลปะเฉพาะตัว ทั้งปกอัลบั้มที่ถูกออกแบบโดยศิลปินอย่างจอร์จคอนโด ซึ่งนอกจากจะเข้ามาช่วยการออกแบบภาพปกอัลบั้มแล้ว ภาพปกเพลงก็ถูกออกแบบให้โดดเด่นและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเป็นอย่างมาก ส่วนทางด้านเสียงวิจารณ์แน่นอนว่าอัลบั้มนี้ได้รับคำชมว่าเป็นหนึ่งในอัลบั้มที่ดีที่สุดในช่วงยุค 2010 และการชนะแกรมมี่อวอร์ดอีกครั้งก็ช่วยตอกย้ำตำแหน่งศิลปินที่ทรงอิทธิพลที่สุดในวงการเพลง อีกทั้งอัลบั้มนี้ยังสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับวงการฮิปฮอปเรื่องของการเล่าเรื่อง การใช้ sound ใหม่ๆ และการร่วมงานกับศิลปินอื่นๆในอีกหลากหลายแนวในช่วงนี้เองที่ผมขอนับว่าเป็นจุดสูงสุดของ Kanye West ในฐานะศิลปินฮิปฮอประดับโลก โดยปี 2011 ออกอัลบั้ม Watch the Throne ที่ร่วมงานกับ Jay-Z ทั้งสองเดินทางไปอัดเพลงกันในปารีส ลอนดอน และออสเตรเลีย ร่วมงานกับโปรดักชันระดับท็อปในประเทศนั้นๆ ซึ่งก็ได้มีเพลงฮิตออกมาอย่างเพลง In Paris ที่เล่นสดกี่ครั้งคนก็ร้องได้ทั้งฮอลล์โดยมีจุดเด่นคือการตีความฮิปฮอปในฐานะ Luxury Rap ทั้งการทำ MV โชว์ความสำเร็จและความหรูหรา ปี 2013 อัลบั้ม Yeezus อัลบั้มที่เสียงแตกเป็นอย่างมากในตอนเปิดตัว เพราะแทนที่เขาจะสานต่อธีม Luxury Rap เขากลับเลือกทำอีกแนวที่ใหม่มากในตลาด นั่นคือการปล่อยเพลงอย่าง Black Skinhead New Slaves Vol 2 ที่บางสื่อบอกว่านี่คืออีกอัลบั้มที่ Masterpiece แต่แฟนบางส่วนก็บอกว่าฟังไม่รู้เรื่อง แต่อย่างไรก็ตามเมื่อเวลาผ่านไป อัลบั้มนี้ถือเป็นแรงบันดาลใจให้กับศิลปินอีกหลายคนในการสร้างสรรค์ sound ใหม่ๆ และในปี 2015 คานเยก้าวเข้าสู่แฟชั่นด้วยการเปิดตัวรองเท้าที่ชื่อ Yeezy ซึ่งเบื้องหลังก็คือก่อนปี 2015 คานเยเคยร่วมงานกับ Nike แต่มีปัญหาเรื่องสัญญาและการแบ่งเปอร์เซ็นต์ คานเยเลยย้ายมาที่ Adidas ที่เสนอให้เขาได้อิสระในการออกแบบอย่างเต็มที่ และนั่นจึงเป็นรองเท้า Yeezy Season 1 ที่เปิดตัวครั้งแรกในงาน New York Fashion Week กุมภาพันธ์ปี 2015 และได้ต่อยอดมาเรื่อยๆ จนเป็น Yeezy Boost 350 ที่มีดีไซน์มินิมอลพื้นแบบ Boost Upper และมีสายถัก ผลคือขายหมดภายในไม่กี่นาทีทั่วโลกจน Yeezy 350 รองเท้า sneaker แห่งยุคนั้น และผลักคานเยขึ้นเป็น sneakerhead เทียบกับ Nike Air Jordan และในปี 2016 ที่ชีวิตของเขาทั้งรุ่งโรจน์และวุ่นวายในเวลาเดียวกัน ระหว่างที่เขากำลังปล่อยอัลบั้ม The Life of Pablo ทางด้านชีวิตคู่คานเยก็ได้แต่งงานกับคิมคาเดเชียน โดยทั้งคู่รู้จักกันตั้งแต่ช่วงต้นปี 2000 ผ่านวงการบันเทิง แต่ตอนนั้นคิมยังไม่ได้ดังระดับโลก จนมาในช่วงปี 2008 ถึง 2010 ที่ทั้งคู่เริ่มมีข่าวลือเกิดขึ้นเพราะคานเยออกตัวชัดเจนผ่านสื่อว่าชอบคิม จนในปี 2013 คานเยคุกเข่าขอคิมแต่งงานที่สนาม AT&T Park ซานฟรานซิสโก โดยใช้วงออเคสตราจอใหญ่ขึ้นคำว่า Please Marry Me ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์โรแมนติกระดับโลกอีกโมเมนต์ที่สำคัญของชีวิตของคานเย ในช่วงแรกทั้งคู่ถูกมองว่าเป็น power couple ของวงการบันเทิง ที่ทั้งสองร่วมกันไปออกมิวสิกวิดีโอเพลง แฟชั่นโชว์และรายการเรียลลิตี้ แต่เมื่อเวลาผ่านไปคานเยเริ่มมีอาการป่วยทางจิตไบโพล่าและมีพฤติกรรมแย่ๆในที่สาธารณะหลายครั้ง เช่นการออกมาพูดกับสื่อว่าคิดจะให้คิมทำแท้งลูกคนแรก อีกทั้งในปี 2020 คานเยยังประกาศว่าจะลงสมัครประธานาธิบดีสหรัฐ ยิ่งเพิ่มความตึงเครียดในครอบครัว ถึงแม้ว่าคิมจะพยายามสนับสนุน แต่สุดท้ายความสัมพันธ์ก็สั่นคลอนหนัก กลับมาที่อัลบั้ม The Life of Pablo อัลบั้มที่สร้างเสียงฮือฮาอีกครั้ง แต่ไม่ใช่เสียงด้านบวกแบบที่เขาเคยทำเหมือนทุกรอบ เพราะหนึ่งในเพลงฮิตที่ชื่อ Famous เพลงที่มีท่อน I Feel Like Me and Taylor Might Still Have จุดประเด็นดราม่า Taylor Swift อีกครั้ง ซึ่งคันเยออกมาอ้างว่าเทเลอร์เคยอนุญาตให้ใช้ท่อนนี้ แต่เทเลอร์ก็ออกมาปฏิเสธและบอกว่าคานเยโทรมาจริง แต่ไม่ได้บอกว่าจะใช้ถ้อยคำที่ไม่เหมาะสมกับเธอ และไม่ได้บอกว่าจะโยงเรื่อง made her famous ซึ่งความหมายของท่อนนี้มันก็ประมาณว่าเพราะคานเยเทเลอร์ถึงดังได้ครับ และถึงแม้คิมจะปล่อยคลิปที่คานเยคุยกับเทเลอร์จนมีคลิปเต็มออกมาวุ่นวายสารพัด ซึ่งเรื่องนี้เอาจริงๆมันเป็นมหากาพย์มาก ไว้เดี๋ยวถ้าทุกคนอยากรับชม ผมจะมาทำให้แบบละเอียดถึงไทม์ไลน์ของเหตุการณ์นี้แบบชัดๆครับ แต่อย่างไรก็ตาม The Life of Pablo อัลบั้มนี้ก็ยังเป็นอัลบั้มระดับ Masterpiece และขึ้นไปจนถึงอันดับหนึ่งบนบิลบอร์ด และหลายเพลงในอัลบั้มกลายเป็นเพลงไอคอนิกในการแสดงสด เช่น Ultimate Beam Father Stretch My Hand และ Famous ซึ่งนอกจากดราม่าเพลง Famous กับ Taylor Swift ชีวิตของ Kanye West เหมือนจะเข้าสู่ช่วงขาลง เพราะด้วยปัญหาต่างๆที่ทับซ้อนกัน ปัญหาสุขภาพจิตที่รุนแรงมากขึ้นจนปลายปี 2016 คานเยยกเลิกทัวร์เซนต์พาโบกลางคัน และได้เข้าโรงพยาบาลอย่างเฉียบพลัน ซึ่งในภายหลังจะถูกเปิดเผยว่าเขามีอาการไบโพล่าขั้นรุนแรง และมันส่งผลต่อภาพลักษณ์และการทำงาน ปัญหาชีวิตคู่ที่แม้ยังแต่งงานกับคิมคาเดเชียน แต่ทั้งสองก็เริ่มมีความตึงเครียดจากปัญหาต่างๆในครอบครัว และการประกาศว่าเขาสนับสนุนโดนัลด์ทรัมป์ทำให้สังคมวิจารณ์เขาอย่างหนัก โดยเฉพาะคนผิวดำในอเมริกา เพราะทรัมป์มีนโยบายและท่าทีที่ถูกวิจารณ์ว่าเหยียดเชื้อชาติในขณะนั้น และไหนจะออกมาพูดเรื่อง Slavery was a choice ใน TMZ กลายเป็นอีกหนึ่งประโยคที่โดนตราหน้า และแม้ว่าเขาจะยังออกอัลบั้มเยในปี 2018 และ Jesus is King ในปี 2019 แต่ทั้งสองอัลบั้มก็ไม่ได้สร้าง Impact เท่ากับผลงานก่อนหน้า หลายคนมองว่าคานเยจะไม่สามารถกลับมาได้อีกแล้ว จนบางสื่อใช้คำว่า fall of grace ที่แปลว่าร่วงจากจุดสูงสุด คานเยหลังจากที่ตกต่ำเขาหันหน้าเข้าหาศาสนาและได้ปล่อยอัลบั้ม Jesus is King ในปี 2019 อย่างที่ผมได้กล่าวไป แม้จะชนะแกรมมี่สาขา Best Contemporary Christian Music Album ที่ช่วยสร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้เขาเป็นคนที่กลับใจและค้นหาความศรัทธา และเป็นการล้างภาพจำจากการที่เขาทำในอดีต แต่ถึงอย่างไรก็ตามความสัมพันธ์กับคิมคาเดเชียนเข้าสู่จุดแตกหักและได้ฟ้องหย่ากันในปี 2021 ด้วยปัญหาต่างๆที่คิมออกมาให้สัมภาษณ์ว่า เธอเองสะสมมาโดยตลอด และเธอทนอยู่กับการอยู่กับคานเยไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว และในปี 2021 แม้จะต้องหย่ากับภรรยา คานเยกลับมามีอัลบั้มที่ดีที่สุดแห่งวงการฮิปฮอป และเป็นอัลบั้มที่ช่วยกอบกู้ชื่อเสียงของเขาได้อีกครั้งกับอัลบั้ม Donda ที่ตั้งชื่อตามแม่ผู้ล่วงลับของเขา ที่อัลบั้มนี้มาพร้อมกับการโชว์ performance ที่อลังการระดับโลก อีกทั้งอัลบั้มยังขึ้นไปจนถึงอันดับหนึ่งบนบิลบอร์ดอีกครั้ง สร้างกระแสเพลงฮิตอย่าง Hurricane Off the Grid และ Jail อัลบั้ม Donda ทำให้คานเยถูกมองว่ายังคงเป็นอัจฉริยะด้านดนตรีอยู่ โดยเบื้องหลังของอัลบั้มคานเยได้ย้ายเข้าไปที่ Mercedes-Benz Stadium ในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมเพื่อทำอัลบั้ม Donda ให้เสร็จสมบูรณ์ และได้เปลี่ยนห้องล็อกเกอร์ภายในสนามเป็นที่พักและสตูดิโอชั่วคราว และจากบทสัมภาษณ์ของศิลปินที่ร่วม feat หรือโปรดิวเซอร์ที่ร่วมงานต่างบอกกันมาว่า คานเยอยู่ใน stadium 2 สัปดาห์แทบไม่ออกไปไหนเลย เขา mix เพลงซ้ำแล้วซ้ำเล่า ปรับแต่งปรับแก้ไขจนทุกอย่างใกล้เคียงกับคำว่าสมบูรณ์แบบ นั่นจึงไม่แปลกที่อัลบั้ม Donda จะพาเขากลับมาอีกครั้ง
Ain't no motherfucking game, man. It's like 8 hours left of this shit. No fucking chuckling or nothing or nothing, no kind of way. All right, play Off the Grid.
และถึงแม้ Kanye West จะประสบความสำเร็จทางด้านดนตรีกับอัลบั้ม Donda แต่ในช่วงปี 2022 เขาต้องเจอกับวิกฤตครั้งใหญ่ด้านธุรกิจที่เกิดกับตัวเขาเอง โดยเริ่มต้นมาจากคำพูดและโพสต์ที่มีเนื้อหาต่อต้านชาวยิว เช่น การแชร์มีมที่มีเนื้อหาเหยียดเชื้อชาติ พูดในพอดแคสต์และทวิตเตอร์ การกระทำดังกล่าวนี้เองส่งผลให้ Adidas ยุติสัญญา Yeezy ซึ่งเป็นแหล่งรายได้หลักของเขา Gap และ Balenciaga ยกเลิกโปรเจกต์แฟชั่นที่กำลังจะเกิดร่วมกัน จากศิลปินที่ได้รับความเคารพกลายเป็นบุคคลที่หลายแบรนด์ถอยห่างและไม่กล้าร่วมงานด้วยอีก หลังจากต้องสูญเสียแบรนด์ Yeezy เสียหายกว่าพันล้าน และความสัมพันธ์ส่วนตัวที่ตึงเครียดกับอดีตภรรยาคิมคาเดเชียน เยได้ตัดสินใจรีเซ็ตตัวเองทั้งชีวิตด้วยการเปลี่ยนชื่อจาก Kanye West เป็นเย เพื่อสะท้อนตัวตนและแนวคิดใหม่ และแม้ว่าภาพลักษณ์ต่อสาธารณะของเขาจะไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิม แต่แฟนเพลงที่ยังรักยังคงสนับสนุนเขาอย่างเหนียวแน่น ด้านดนตรีเยยังคงสร้างสรรค์อัลบั้มใหม่ๆออกมาอย่างปี 2024 ที่เขาร่วมงานกับ Ty Dolla Sign ปล่อยอัลบั้ม Vulture One และปี 2025 ตามด้วย Vulture 2 อัลบั้มทั้งสองได้รับคำวิจารณ์ที่แตกต่างกันออกไป บ้างก็ว่าเป็นการผลิตที่คุณภาพสูง แต่บางสำนักก็วิจารณ์ว่าเพลงขาดความลึกซึ้งแบบที่เขาควรจะเป็น นอกจากนี้เยยังสร้างดราม่ากับเพื่อนร่วมวงการอีกหลายคนที่เขาเคยร่วมงาน เขาวิจารณ์ทราวิส สกอตและเพย์บอยคาร์ตี้ในสื่อสังคมอย่างรุนแรง เขาพูดถึง Ty Dolla Sign ว่าไม่เป็นไปตามที่เคยคุยกันไว้ ซึ่งแม้ว่าความขัดแย้งและการวิพากษ์วิจารณ์จะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง คานเยยังคงปล่อยผลงานและนำเสนอไอเดียใหม่ๆ รวมถึงแฟชั่นและการจัดแสดงสดที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับศิลปินรุ่นใหม่อยู่เสมอ แม้เส้นทางของ Kanye West หรือเยจะเต็มไปด้วยความสำเร็จและดราม่าตลอดชีวิต แต่เขาก็ยังคงเป็นอัจฉริยะผู้สร้างแรงบันดาลใจ แม้จะถูกวิพากษ์วิจารณ์เรื่องพฤติกรรมและคำพูดแปลกประหลาดต่างๆ นานา แต่ด้วยความสามารถในการสร้างสรรค์ การ create และการเป็นแรงบันดาลใจให้กับศิลปินรุ่นใหม่ ยังคงยืนยันว่าแม้เขาจะเป็นคนเพี้ยนอย่างที่เราเข้าใจกัน แต่เขาก็ยังเป็นบุคคลสำคัญในวงการเพลงฮิปฮอปอย่างแท้จริง หากคลิปนี้มีข้อมูลที่ตกหล่นหรือผิดพลาดประการใด ตัวผมขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ และถ้าหากคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ EP หน้าจะเป็นใครคอมเมนต์คุยกันข้างล่างได้ครับ ขอบคุณที่รับชมมาจนจบสวัสดีครับ